สวัสดีครับ ผม Mondsurvival Channel วันนี้เกม Honkai Star Rail ครับ ความเดินท่านแล้ว พวกเราน่ะได้ไปสืบหาเรื่องเกี่ยวกับมรณากัน แล้วเราได้รู้ว่ามีเหยื่อหลายคนนะที่ต่างพลาดท่ากับมรณาทั้งล้วนเลย และเราได้รู้เรื่องตัวจริงของช่างนาฬิกาด้วยว่าก็คือมิคิไฮนะครับ แล้วเรานำมาอยู่ฝั่งในเรื่องมิคิไฮอเวนทาราที่อยู่ถูกภาพหลอนอะไรบางอย่างหลอกอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
うん。
เหมือนมีเด็กปริศนาคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนที่เป็นชาวเอากินที่เหมือนอเวนทารายมากเลย แล้วเราไปสืบหากัน ก่อนอื่นถ้าจะไปสืบหาก็ต้องหาของดีที่ซ่อนแถวนี้ก่อน เก็บของไปด้วย การสำรวจนี่แหละคือสุมทรัพย์ที่แท้จริง จะมีลูกกระจอกสองตัวเฝ้าของดีอยู่ด้วยแฮะ ของดีซะด้วย อ๋อ ผมลืมไปผิดเลย เมื่อคลิปที่แล้วผมลืมแนะนำตัวละครตัวหนึ่งนะ ตัวละครตัวนี้ชื่ออนักซาก็อนักซาครับ เป็นตัวละครธาตุลมปัญญาครับ ที่ผมชอบเลยที่อยากจะเล่นจากคู่กับฮันเฮอร์ต้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเลยแล้วกัน โดยเฉพาะมอนตัวนี้แล้วกัน รับรองว่างานนี้สนุกแน่นอน เดี๋ยวดูให้ดีนะครับ
何か用ですか？
งั้นเจอนี่สักหน่อย ขอบคุณนะที่เพิ่มแต้ม skill ให้
みこの神業で
โอ้อนักซานะสามารถแบ่งจุดอ่อนให้เพื่อนได้โดยเฉพาะ
万物を再構築しましょう。
skill ulti กับ skill 2ด้วยนะครับ
サイは投げら、すべてを失うか、
โอ้โห อเวนทารายก็เท่ไม่เบาแฮะ
はたまた手に入れるか。気をつけて。
นี่คือโชว์ครั้งแรกนั่น ตูม
当たりだ。
ถึงไม่มีตัวฮิวก็ไม่เป็นไร
好奇心は危険な答えは
ดีเดียวก็ดีแล้ว
ないんだから。
โอ้โห ตีใส่เพื่อนเลยเหรอเนี่ย เริ่มมาแล้วหนึ่งทิปปี้เลยเหรอเนี่ย รังแกเด็กไม่ดีนะ
魂を狙います。
โอเค
思考を広げて夢中になっちゃう。
等価交換。狂うがいい。
สวย เรียบร้อย
あの目。
เท่านี้ก็ไม่มีลูกกระจอกขวางทางแล้ว
それに。
เฮ้ย
かくれんぼか。
เกต้องหา ฉันเป็นคนจำเด็กที่หอมหวานเสียจร
甘い子供母さんと別れた日、
ิง วันที่ต้องบอกลาแม่ มีชาวแคติก้าตั้งเท่าไหร่เนี่ยที่ได้ตามพวกนายอย่างกันหมาในเลยเนี่ย
どれだけのカティカ人が君を狼のように追いかけてもいい。
ถ้าวันนั้นได้ว่านายคงลืมเสียงหัวเราะที่เสียงหูพวกเขาไม่หลงแน่นอน
君は彼らのけたたましい笑い声を忘れられないはずだ。
เพื่อทำให้ตัวเองหายไปจากจมูก คนป่าเถิดพวกนั้น
あの野蛮人たちの鼻先から逃げるために、
นายกับพี่สาวได้แต่เกลือกเกลียนอยู่ในกองเลือดทำลายเสื้อผ้าเพียงชุดเดียวที่พ่อแม่
君と姉さんは血だまりの中で転げ回り。
ทิ้งเอาพ่อทิ้งไว้
あの服はダメになんかなってない。
มันไม่ได้ถูกทำลาย ฉันเก็บไว้มันอยู่ตลอดเลย
ずっと保管して。
นั่นก็แค่เศษผ้านายใส่มันไม่ได้อีกแล้วนะ ตอนนี้นายไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกต่อไปแล้ว แถมยังมีแก่ใจที่ต้องทิ้งเสื้อผ้าที่บอบบางของตัวเองเพื่อเปียกฝน สุดท้ายแล้วเป็นเพราะตัวตนของนายได้เปลี่ยนไปแล้วยังไงล่ะ
僕は最初から変わってない。
ฉันไม่เคยเปลี่ยนเลยต่างหากล่ะ ไม่ นายเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้น่ะ นายกลายเป็นเจ้าพวกนั้นที่ไล่ตามผู้คน การไล่สังหารครั้งท้ายครั้งนี้จงพูดกับมันซะเถอะ โอ้ย เจอจนได้
これは
นี่มัน
宝玉？
หินโทปัสทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
どうしてここに？
อ๋อ
おや、
ทำไมเหรอ
彼女の奇跡が君を苦しめてるのかい？
หินศิลาของเธอน่ะทำให้นายเจ็บปวดขนาดนั้นเลยเหรอ
僕はただ、
ถ้าแค่สงสัยว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้อีกล่ะเท่านั้นแหละ
どうしてそれがここにあるのか気に。
เจ้าหัวนิมบิปีกนั่นน่ะ เอาตั้งใจจะวางไว้ที่นี่เพื่อเยาะเย้ยนั่นน่ะทำให้นายเข้าใจว่าการแสดงมายากลที่นายเธอทุ่มเทนั่นน่ะ เป็นแค่การดิ้นรนเฮือกสุดท้ายเท่านั้นแหละ สีของอิสลามเหมือนกับแสงสว่างของเพลิงพอไม่ผิดเลย นายยังจะสาสร้างข้ออ้างและสาระแบบนี้ขึ้นมาได้ แต่เขาจะลองมากหน่อย ความโกหกของนายก็จะพังทลายแล้วนะ
これはただの餌だよ。
นี่มันแค่เหยื่อล่อเท่านั้นแหละ
ああ、だから君はレイシオの裏切りを計画の鍵の一つにした。
แน่นอนเพราะงั้นนายถึงได้เห็นว่าการทรยศของ raitio นั้นนะเป็นส่วนสำคัญในแผนการ
あの教授の演技は
ต้องบอกไว้ว่าศาสตราจารย์คนนั้นน่ะแสนได้สมจริงมากเลย
真に迫っていたと言わざそもそも彼は
เขาอาจไม่ได้กำลังแสดงอยู่ก็ได้
演技なんかし。
ป้าอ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 าแบบนั้นก็ตรงกับที่นายต้องการไม่ใช่หรือไง
それならなおさら君、あの真面目一徹なオーク家の当主、
ผู้นำตระกูลโอ๊กนะผู้ละเอียดรอบคอบต้องการควบคุมจนแทบจะหมกมุ่นเลยนะ
異常なほどの支配欲を持っている。
นายต้องทำให้เขามีข้อมูลมากพอ
君は彼に十分な情報を与えながら
และจะทำให้เขารู้ช่องโหว่ให้ได้เด็ดขาดเลย
隙がある。気づかれないようにしないといけ。だから君はレイシオを彼に会わ
เพราะงั้นน่ะนายเลยให้เรดิโอไปหาเขาและจงใจเปิดเผยแผนการเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายเกิดข้อความสงสัย
せ、わざと計画が漏れるよう仕向けた。
ข้อมูลทั้งหมดที่นายบอกเรดิโอนั่นน่ะจึงเป็นจริง
相手に疑われレイシオには全て本当。
และเขานั้นก็บอกว่า sunday ไปตามความจริงด้วย
そして最後、
สุดท้ายแล้วผู้นำตระกูลคนนั้น
あの当主は君が仕掛けた餌を通じて
ก็ได้เจอหินศิลาอีกชั้นจึงสมใจด้วย
目論見通り
เหยื่อที่วางไว้พอดีไงล่ะ
もう君は3つ目の奇跡を隠すことができる。
นายน่ะจะใช้ได้หินได้แค่ก้อนที่สามที่เพื่อปกปิดความจริงไว้
僕の頭の中を勝手に覗くな、クソ野郎。君の頭、
เลิกคนความคิดฉันได้แล้วนะเจ้าบ้าเอ้ย ความคิดนายเหรอ ความคิดพวกเราต่างหากล่ะ
僕たちの頭の間違いだろう。
นายก็คือฉัน
君は僕であり、
ฉันก็คือนาย ไม่อาจจะแยกจากกันได้
僕は君。人前でボロを出さないようにするには先に自分を騙すのが一番。
ถ้าไม่อยากให้ตัวเองโดนจับได้ต่อหน้าคนอื่นวิธีฉลาดที่สุดก็คือ ต้องหลอกตัวเองไปก่อน ถ้า
僕に言わせれば
อยากจะให้ฉันพูดแล้วก็
君は自分を騙せてなんかいない。
นายหลอกตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำเลย รอบนี้ ทำที่สำเร็จ
今回うまくいったのは
ใช่ถือว่านายโชคดีมากแล้วล่ะ
ただこれはサンデーが持っていたもう一つの奇跡だ。
นี่คือหินศิลาอีกก้อนที่อยู่ในมือของ sunday สีเขียวงามปนปอนแถมยังเจ้าเล่ห์เหมือนกับนายด้วย
とても綺麗な緑色で、君これの名前を教えてくれるかい？
บอกฉันสิว่าฉันชื่ออะไร ทำไมต้องจงใจถามฉันด้วยล่ะ
わざわざ僕に聞く。
งานฉันต้องทำให้นายจำได้เองนะเวทลา
じゃあ僕が思い出させてあげる。
นี่คือหินแห่งความโชคลาภและกลอุบาย
砂金石は
ตอนที่นายได้หินนี้มาเธอคนนั้นพูดไว้แล้วใช่ไหมล่ะ
幸運と計略の石。砂金石は珍しいものじゃないけど、
หินแบบนี้นะได้ไม่ยากเลยแต่รับใกล้เคียงกับอัญมณีบางชนิด
ある宝石と色がよく似ていることから、
จากนั้นจึงถูกแทบ แต่มีนั้นเป็นส่วนอันไม่มีที่แพงกว่านั้นเลยนะ
その宝石の代替品として使われることが多い。翡翠と呼ばれてる。
มีชื่อว่าเจส
あのサンデーでも見抜けなかったんだから、
แม้แต่ sunday คนนั้นก็ยังแยกไม่ออกเลย
翡翠も砂金石の代わりとして使えるみたいだね。
ดูเหมือนเจสจะไม่ใช่มันจะมาแทนที่อเวนเทอร์ไลน์ไม่ได้หรอกนะ
アベンチュリ、
อเวนเทอร์ไลน์โทบัสเจสสามผู้บริหารระดับสูงสามหินศิลา
トパジェイ、3 人の精鋭、3つの奇跡は
ที่เดิมพันด้วยทุกอย่างของ
ちっぽけなピノコニーのために自分の全てをかけて。
ตัวเองอย่างไม่ลังเล เพียงเพื่อ penacony ดาวเล็กที่แล้วนี้พวกนายนะเป็นหนึ่งในเดียวกันที่ยิ่ง
君たちはファミリーより団結してるよ。
เดียวกับยิ่งกว่าตระกูลเสียอีกนะ
言っただろ、
ฉันบอกไปแล้วไงว่าชิป 3 อันก็พอแล้ว
チップ3 枚で十分だって。
ถ้าไม่กินเรียบก็กลับบ้านมือเปล่านั่นแหละ
だからオール・オア・ナッシングなんだ。前者なのか後者なのかは
จะเป็นอย่างแรกอย่างหลังฮะ
すぐにわかるさ。
อีกไม่นานเราก็ได้พบกันแล้วล่ะ
それで
เห็นแล้วผีอเวนเทอร์ไลแท้จริงล่ะเอาออกมาให้ดูหน่อยสิ
本物の砂金石は
เฮ้อ
どこにあるのか知らないのか？
นายไม่รู้เหรอว่ามันอยู่ที่ไหนล่ะ
ただ君の口から聞きたいだけさ。
ฉันแค่อยากให้นายพูดออกมาด้วยตัวเองไงล่ะ เพราะสภาพแบบนี้นะมันตอนนี้ฉันเข้ากับของนั่นจริงเลยนะ
今のそれは本当にも。なら
งั้นถ้าจะให้นายสมปรารถนากันพวกมันอยู่ในที่ที่เหมาะสมที่สุดมาตลอดไม่เคยหา
君の望み通りにしてあげよう。それらは片時も離れ。
จากไหนเลย
そう、
ที่อยู่ท่ามกลางมันนี้ราคาถูกนั่นแหละนะ
この安っぽい宝石の中にね。君は出発前、
ก่อนจะออกเดินทางนายก็ทำหินอเวนทรายแตกซะแล้วสิ
砂金石を砕いた。その見た目、
สภาพของมันนะ เฮ้ย เหมือนชีวิตของนายที่แตกเป็นชิ้นเสียงไปเลยชะมัดเลยนะ
君の支離滅裂な人生にそっくりだな。
ถึงภายนอกจะงดงามแค่ไหน แต่ภายในก็ยังไม่ใช่หินก้อนเลยที่แสนต่ำต้อยซะอยู่ดี
どんなに輝かしい外見をしていても、
สิ่งที่สำคัญชีวิตนายมากนักนะ
中身は価値のない石ころ。こんなことをしたらどうなる
จุดจบของทางทำนี้นะ รู้ดีว่าดูหมิ่นและของแสงออร่าคิโลพอตแล้ว
よくわかってるだろう。クリフォトの生態を冒涜した人間を。
นายคิดว่าองค์กรจะปล่อยนายไปงั้นเหรอ
ダイヤモンドはいつだって結果を重視してきた。
ไดมอนด์นะให้ความสำคัญกับผลลัพธ์เสมอ ขอแค่มูลค่าฉันสร้างสูงกว่าต้นทุน
僕の生み出す価値がコストを大きく上回っていれば、
กระบวนการและวิธีการก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรทั้งนั้นแหละ
何の代償も払わずにファミリーを騙せるわけないだろ。
จะให้หลอกตระกูลโดยที่ไม่ต้องเสียได้ยังไงล่ะไม่เป็นไร ถ้าจะแม้หินศิลาอนุรักษ์จะแตกเป็นชิ้นเสี่ยงก็ยังใช้การได้
大丈夫。孫悟の軌跡は砕けても
ถึงแม้ประสิทธิภาพจะลดลงอย่างมากแต่สำหรับฉันแล้วมันก็มากพอแล้วล่ะ
効果を発揮するからね。たとえ効果が大幅に弱まったとしても、本当に不思議なんだけど、
ฉันอยากรู้จริงเลยว่าทำไมทุกอย่างถึงก้าว
どうして君は毎回危ない橋を渡ろうとするんだい？
ทุกย่างก้าวของนายนะต้องเสี่ยงอันตรายทุกครั้งเลยหนำซ้ำแล้วทางเลือกที่ต้องเลือกเตรียมไว้ตัวเอง
自分のために用意した選択肢は
ยังมาพร้อมกับแรงกระตุ้นอันแรงกล้าอยู่เสมอ
いつも決まって強い自己破壊の衝動を伴う。
ในการทำลายตัวเองอยู่เสมอนะ
まさか本当にリスクが大きいほどリターンも大きいなんて信じてるのか
หรือว่านายน่ะเชื่อจริงเหรอว่ามีความเสี่ยงขนาดนี้ที่ผลตอบแทนยิ่งสูงดูไม่ออกเลยเหรอว่า
い？
นายน่ะกำลังภักดีกับองค์กรขนาดนี้เลยนะ
君がそこまでカンパニー。君にはわからないことがたくさんあるってことさ。
เฮ้อ เรื่องที่นายดูน่ะไม่ออกนะยังอยู่อีกขมเนาะเพราะงั้น
僕がどうやって全てを手に入れようとしてるのかも。
นายดูไม่ออกหรอกนะว่าฉันสามารถชนะทุกสิ่งได้ยังไงล่ะ
それは
แต่ก่อนอื่นนายต้องทำให้ได้ก่อนสิ
君が本当にできる。
แล้วมาดูกันแล้วกัน
<laughs> 奇跡が。
โอเค
こんにちは。
สวัสดีฮะเราเจอกันอีกแล้วนะคุณคนที่มีดวงตาดวง
また会ったね、綺麗な目のお兄さん。
うん、
งดงามเอาสินะเจอกันแล้วสินะ
また会ったね。お父さんとお母さん。
ต้องหาพ่อแม่เจออย่างเนี่ย
お姉ちゃんもいるよ。
แน่นอนสิพี่สาวก็อยู่ด้วย พวกเราก็เพิ่งซ่อนหากันเกินไปนะ
僕たち4人でかくれんぼしてたんだ。本当に楽しかったな。
ถึงมากเลยนะฮะ ระหว่างทางที่มาพ่อพาผมไปดูหนังฟินด้วยแฮะ
そうそう、ここに来る途中、お父
それを言うならフィルム映画。
แล้วพูดว่าหนังฟิล์มสินะ
そう、それ。
ใช่ๆอันนั้นแหละเอากระดาษภาพพิมพ์หลายๆแผ่นมาวางไว้ด้วยกัน
たくさんの絵が並べられてて、動く壁画みたいになるんだ。
ก็กลายเป็นภาพขยับได้แล้วนะ
僕とお父さん、
เอาผมกับพ่อแม่แล้วก็พี่สาวมาอยู่ด้วยกันก็กลายเป็นครอบครัวแล้ว
お母さん、お姉ちゃんを一緒に置くと、よかったらお兄さんもやってみて。
คุณก็มาลองบ้างสิ เห็นคุณหน้าที่นิ้วคิ้วขมวดตลอด
ずっと難しい顔してるけど、
อยู่สวนสนุกก็ต้องสนุกหน่อย
遊園地では。
そうだね。
สิ เออได้สิ งั้นมาลองดูสักหน่อย การจะเริ่มถ่ายทำแล้วนะ3 2 1 เริ่มได้ เกมนี้ภาพเจ้าเสริมของเจ้าหนูนาฬิกาอาสวินมอนสเตอร์ ความเร็วและเม็ดถั่ว โอ้โห น่าสนุกดีนี่ น่าสนุกดี ถูกใจด้วย โอ้โห เจอพวกนี้ โอ้โห ถ้าโดนพวกนี้ โอ้โห นั่น โอ้โห ตั้ง2ตัว อันจง หลบได้ดี โอเค เส้นชัย
何の意外性もなかったな。
action น่าสนุกดีนี่เกมนี้นี่ อยากเล่นสักหน่อยแล้วกัน
ふふん、
เออเป็นไงล่ะได้คะแนนเยอะเลยใช่ไหมล่ะ
なかなかの点数か。
เออ
つまんないね。
ไม่สุขเลยแฮะเรา
なんでかわからないけど、
ไม่รู้ว่าทำไมคุณมักทำให้ผมมีความสุขพิเศษนะถ้าอยากรู้อยากเห็นอยากทดลองด้วยนะ
お兄さんを見てると不思議な感じがするんだ。今日もっとお兄さんのこと知りたかったのに、
เรื่องเสียดายที่ไม่สามารถรู้จักคุณไปมากกว่านี้แล้ว พวกเราควรบอกลากันแล้วนะ
もうお別れしないとなんて。
ว่าแต่คุณจะเที่ยวสนุกไหมนะ
君は。
นายต้องกลับไปแล้วเหรอ
うん、
เออ
そろそろ帰らないと。
ผมต้องกลับบ้านไปแล้ว ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ฝนใกล้ตกแล้ว ผมจะทำให้ทุกคนเป็นห่วงเอาไม่ได้นะ
暗くなってきたし、雨も。
君の家は
บ้านของนายอยู่ที่ไหนเหรอ
どこにある？
おかしなこと聞くんだね。
เป็นคำถามที่แปลกจริงเลยนะ บ้านก็คือที่มีพ่อแม่และพี่สาวอยู่ไงล่ะ
家はお父さん、お母さん、お姉ちゃんがいる場。この夢だよ。
ก็อยู่ในความฝันนี่นี่แหละ
この遊園地、
ผู้สนุกแห่งนี้ความฝันแห่งนี้เงียบสงบดีจริงๆทุกคนต่างก็ชอบมันมากเลยนะเพราะแต่คุณทำไมคุณถึงไม่ชอบล่ะ
この夢は本当に穏やかだよね。でもお兄さんは嫌いなんだよ。
เพราะว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
じゃあ彼らはどこにいるんだ？
แต่พวกเขาอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
わからない。わかってるくせに
รู้แล้วนายก็รู้แล้วนี่นาแต่คำตอบไม่มีอะไรความหมายดี
答えに耳が認めた方がいい。
อ๋อถือว่านายเหนื่อยแล้วนะ
僕たちは疲れてる。
พวกเราเหนื่อยแล้วเธอคิดว่าจะอยู่ฉันแล้วก็เขา
だからここに残ろうとしてるんだ。君の過去、
อดีตและอนาคตของนายยังไงล่ะ
そしてどのくらい残るつもりなんだ？
แล้วอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วล่ะ
永遠にさ。
ตลอดไป พวกเราน่ะอยู่กับ
僕たちは君と一緒に
นายที่นี่ในความฝันแห่งนี้ตลอดไป
永遠にこのこれは
นี่ที่เป็นเกียรติสูงสุดที่พวกเราอยากจะมอบให้แด่ผู้ที่ตั้งใจเดินไปสู่ความตายได้ไงล่ะ
死を覚悟した人に捧げる最大。
เฮ้ย
相手の意表をつくのはめちゃくちゃなやり方だけど、
การใช้ชีวิตที่แตกต่างไปนะนั่นเป็นที่สุดที่ภาษาไปแล้วนะแต่ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับนายเพราะ
君にとっては珍しいことじゃない。
ชีวิตของตัวเองมักจะเป็นชิปที่ถูกนายโยนออกไปก่อนเสมอ
なぜなら自分の命は。
มันเป็นแบบนี้ตลอดไม่ใช่เหรอ
君は真犯人が誰なのかも、
นายน่าสนใจว่าฆาตกรตัวจริงเป็นใครและไม่สนใจเรียกว่ามรดกของนายแค่อยากเป็นเจ้าที่องค์กรที่ทำงานเป็นกลาง
遺産なんてものにも興味がない。ただ公正に仕事をするカンパニーの社員として
ทุนตาต่ำอยู่ทั่วอาณาบริเวณของตระกูล
ファミリーのテリトリーで辛酸をなめ、
ถูกล่ามโซ่ด้วย ต้วนร้อนๆและผลักลงไปน้ำ
そしてこの宴の
แล้วก็กลายเป็นผู้เสียสละคนที่3 ของงานครั้งนี้ด้วย
3 人目の犠牲者。僕にはできる。
ฉันทำได้อย่างไร้ที่ติด้วย
それもはあ、そりゃできるだろうね。
นายทำได้แน่นอนโชคของนายนะจะช่วยนาย
君の幸運はきっとちょうどいいタイミングで君を助けてくれる。
ในเวลาที่ถูก จังหวะแน่นอนสเตลรอหนึ่งดวงกับอิเมเตอร์หนึ่งคน
一つの生活と一人の指令。
ง่ายๆแค่นี้ใช่ไหมล่ะ
これでカンパニーもテーブルにつく資格を手に入れられる。
ที่นี่ ทีนี้องค์กรก็มีสิทธิ์ได้นั่งโต๊ะแล้วส่วนนายก็ได้ออกจากวังวนและที่สิ้นสุด
そして君も果てしない渦の中から抜け出して
จะได้หลุดพ้นอย่างใฝ่ฝันยังไงล่ะ
夢にまで見た救済を得る。別に初めてじゃない。
นั่นไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นวิธีที่น่าถนัดเลยนะ
これは君の一番得意な、
และความหมายสุดเรื่องวุ่นเรื่องนี้
一番望んでいるやり方だ。
เริ่มด้วยมรณาที่ปิดฉากท่ามกลางมรณาเช่นกัน
だからダイヤモンドは君を選んだのか。
เพราะงั้นไดมอนด์ถึงได้เลือกนายสินะ
彼が欲しいのはpenacony だけだ。
ที่เขาต้องการเป็นเพียงคนนี้ไม่ว่าด้วยวิธีการไหนหรือต้องแลกกับด้วยอะไรโดยไม่เกี่ยวข้องกับใครโดยเฉพาะเลย
手段も代償も厭わない。具体的な人間ともか。まあ、それは大変そうだ。急に思いやりが出てきたけど、
ลำบากนายแล้วสินะเรา จู่ๆก็มีน้ำใจนั้นมาเชียว
良心が痛んだのかい？
เกิดจิตมโนธรรมขึ้นมาแล้วไง
僕は結局
สุดท้ายแล้วฉันก็ถือกำเนิดมาจากตัวนายไงล่ะเพราะงั้นฉันถึงได้เข้าใจว่าจะเอาชิปที่โยนออกไปได้กลับมาเป็นอะไรที่แสนยากเย็น
君の自我の中から生まれた存在だからね。投げ出したチップを僕は君がすることを止められない。
เรื่องที่นายนะทำนะ ฉันห้ามไม่ได้หรอกนะ
君が行く場所も
ที่นี่นะจะไปพวกเราก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะ
僕たちには変えられない。複水盆に帰らずってやつさ。
สายน้ำที่ไม่มีวันไหลย้อนกลับ สิ่งที่พวกเราทำได้เพียงไขว่คว้าทุกโอกาสเอาไว้
僕たちにできることは全てのチャンスをつかむ。
และพยายามชนะให้ได้ที่สุด
あ
น่าสินะ
あ、残念ながら
น่าเสียดายคนที่เราไม่ต้อง
人は一生正しい決断だけをすることはできない。
อาจตัดสินได้ถูกต้องตลอดชีวิตได้ถึงแม้ความโชคดีจะอยู่ข้างนายก็เถอะ
君は常に勝ち続け、
นายก็ชักจะ smart เสมอ นายไม่เคยแพ้
負けたことがない。
แต่ทำไมเป็นนายถึงเป็นนายล่ะและทำไมถึงต้องเป็นนายด้วยล่ะ
でもどうして君なんだろう。もし幸運な人の奇跡が
ถ้าปาฏิหาริย์คนที่โชค
彼の愛する全ての人、
ดี หนึ่งคนเกิดมาโชคร้ายคงทุกคนที่เขารัก
さらには
หรือแต่ผู้คนอีกมากมายถ้าสายฝนที่นายนำพาทุกครั้ง
それ以上に多くの人の不幸の上に成り立っているとしたら、
ไม่เป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัยล่ะ เป็นพรจากเทพพระมารดาหากแต่จะเป็นความตายที่ไร้ความหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
もし君のもたらす雨が地母神の慈悲と恵みの象徴、そうだとしたら
แค่นั้นแหละ แล้วเราทำผิดไปกี่
僕たちは一体どれだけの過ち。
ครั้งกันล่ะถึงได้เกิดบนโลกใบนี้ไง เฮ้ย
その終点にたどり着いたら
บางทีคนเราต้องให้
僕たちの迷いも
ฉันไปถึงปลายทางนั้นก่อน ความสับสนของพวกเราก็ได้คำตอบแล้ว
答えが得られるかもしれない。
คือได้สิ
わかっ
ไปกันเถอะเพื่อนฉันรอนายอยู่ตรงหน้าแล้วกันนะ
た。僕は先に行くよ。最後の時間を使って
ช่วงเวลาสุดท้ายนี้ บอกลาเด็กคนนี้ด้วยซะเถอะพยายามทำให้ตัวเอง
この子にちゃんと別れを告げるんだ。できる限り後悔なく死ねるように。
จากไปอย่างไม่เสียใจไงล่ะ <laughs>
これで
ทีนี้ก็เหลือแค่พวกเราแล้วนะ
残ったのは僕たちだけだね。僕の写真を撮ってくれる？
ช่วยถ่ายรูปให้ผมหน่อยได้ไหม ถือว่าเราไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
記念にしたいんだ。
うん、いい。
อืม อืม มุมนี้ต้องดีๆหน่อย
<laughs> よかった。
ดีจัง แบบนี้แหละที่ผมได้เห็นหน้าตาตัวเอง
これで僕。
今度写真を撮るときは
แล้ว ถ้าถ่ายรูปคราวหน้าก็อย่าลืมมองกล้องด้วยนะ
レンズを見た方がいい。
สีหน้าได้ดูเป็นธรรมชาติขึ้นหน่อย
うん、そうする。
อืม ได้ฮะ ว่าแต่คุณต้องกลับไปเหมือนกันแล้วใช่ไหมล่ะ
それで、お兄さんも。
僕はまだ帰れない。
ฉันยังไม่ได้ไปหรอกนะ
ここでまた
ฉันยังมีการแสดงที่นี่อีกอยู่นะ
別。
อ๋อ อีกเดี๋ยวคุณต้องรีบขึ้นไปตัวแสดงบนทีแล้วใช่ไหมล่ะ
じゃあ、もうすぐステージに立つんだなら行こう。
งั้นไปเถอะ ผมได้ไปส่งคุณตรงเวที
ステージのところまで。
あ
ด้วย อืม
この幕の裏がステージだよ。
ข้างหลังม่านนี้คือเวทีใช่ไหมล่ะ
もうすぐ出番だけど、
ใกล้ถึงเวลาแสดงแล้ว คุณพร้อมหรือยัง ขอให้การแสดงนี้ของคุณประสบความสำเร็จด้วยนะฮะ
準備はいい？公演がうま
あ、ありがとう。
ขอบคุณนะ ดูเหมือนคุณจะประหม่าหน่อยนะครับ
<laughs> まだ緊張してる。よし、じゃあ手のひら合わせしよう。
งั้นพวกเรามาประสานมือกับถ้ามีเทพมารดาคุ้มครอง
地母神の加護があれば手のひら合わせはちょっとした儀式なんだ。
คุณก็ได้ผ่อนคลายขึ้นหน่อย การประสานมือเป็นวิธีเล็กๆที่พวกเราเอาเฝ้ามือแนบไว้ด้วยกัน
手のひらを合わせてマザーフェンゴに祈りを捧げると、
แล้วท่องคำถาให้พระมารดาเฟส ฟังท่านจะอวยพรพวกเรา
マザーフェンゴ知らないなら僕が教えてあげる。
ถ้าคุณไม่เป็นทำไม่เป็นผมสอนให้คุณนะ ไม่เป็นไร
大丈夫。
ฉันทำเป็นนะ
もちろんね。
ฉันทำเป็นอยู่แล้วล่ะ
ここでお別れだね、
พวกเราต้องแยกกันตรงนี้แล้วล่ะคาวาคาชา
カカワーシャ。もうすぐカティカ人が。
ชาวแคติก้าใกล้มันจะมาแล้ว
どうして
ทำไมกันล่ะ
カティカ人は僕たちのお金も
ชาวแคติก้าขโมยเงินและของกินพวกเราไปหมดแล้วแถมยังฆ่าพ่อกับแม่ด้วย
食べ物も奪って、お父さんとお母さんまで殺したのに。
แล้วพวกเขาจะต้องการอะไรอีกล่ะ
カティカ人は血に飢えていて
ชาวแคติก้าน่ะขายเลือดจะตาย
残忍で欲深いの。
และทั้งโผเพี้ยนด้วย และไม่จับคอพวกเขาต้องการทุกอย่างเพราะงั้นพวกเขาจึงไม่ได้อะไรไปเลย
彼らは全てを手に入れたいと思ってるから。これは計略であり
มันเป็นแผนการล้างแค้นจำได้ไหม
復讐でもある。
วันนี้เป็นวันแห่งคาวาคาคาวา
覚えてる。今日はカカワの日。
และเป็นวันเกิดของนายด้วย
彼らはエビキン人がこの日に必ずお祭りを開くことを知ってる。
พวกเขารู้ว่าชาวอาวิกินจะจัดงานเทศกาลในวันนั้นแน่ และพวกเขาเป็น
この雨を利用して
จะอาศัยฝนในครั้งนี้มาทำลาย
彼らは私たちの荷車を壊し、
คาวาราน
全てを奪いに来る。
ของพวกเราและขโมยทุกอย่างถึงการไป
でもカティカ人たちは
แต่ชาวแคติก้านั้นไม่รู้ว่าครั้งนี้พวกเราต่อต้าน
今回私たちが抵抗しようとしてることも、
คนชุดดำที่มาจากท้องฟ้า
空から来た黒い服の人たち
ยืนอยู่พวกเรา เมื่ออยู่ต่อหน้าพวกเราแล้วชาวแคติก้าไม่ทางชนะได้หรอกนะ
が私たちの味方をしてくれることも知らない。
และต้องชดใช้
彼らがいれば
ให้กับความโมหะของตัวเองอย่างแน่นอน
カティカ人にこの雨がなければ
ถ้ามีฝนคราวนี้ชาวแคติก้าคงไม่เคลื่อนไหว
カティカ人は行動を起こさないし、
และเราก็มีโอกาสได้รับมือพวกเขาที่ล้วนเป็นพรจากเทพมารดา
私たちもチャンスをつかめない。これは全部地母神のお恵みなの。
และนายคือคาวาชา ถ้านายโชคดีเข้าไป จะ
そして
ช่วยคุ้มครองให้พี่ทำได้สำเร็จไหม
あなたはでも
แต่
誰か死んじゃうかもしれないし、
จะมีคนตายต้องตาย และพี่เองก็ต้องตกอยู่อันตรายด้วยนะ
お姉ちゃんだって危ないし、
มันคือความโชคดีซะที่ไหนกันล่ะทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
これのどこが幸運な。エビキン人は
ชาวเวกินนั้นมีแค้นที่ต้องชำระ
必ず仇を討つ民族だからだよ。
เทพมารดากำลังเรียกฉัน และพ่อกับแม่กำลังรอนายอยู่ด้วย
地母神が私を呼んでる。
ซึ่งฉันต้องตอบรับ แต่ท่าน
お父さんとお母さんも
มอบความโชคดีกับนายเพื่อนายอยู่รอดต่อไป
あなたが生きている限り
ขอแค่มีเพียงที่รอดชีวิตไป
エビキン人の血が絶えることはない。
สายเลือดเวกินจะไม่มีวันจางหายเพราะงั้นหนีไปซะคาคาวาชา
だから逃げて、カカワーシャ。
ไม่ต้องกลัวและอย่าหันกลับมามองนะ
怖がらないで。絶対に振り返っちゃダメ。
จงไปที่ภูเขาด้านนั้น สายฝนจะอยู่เคียงข้างนาย
山の向こうへ行くの。
และสายฝนก็จะคุ้มครองนาย
雨、そして
และเราจะได้พบกันอีกครั้ง
私たちは次のカカワのオーロラの下で
ภายใต้แสงเหนือในครั้งนี้ต่อไปของคาคาวา
再会する。地母神があなたのために
ขอให้เทพมารดา
三度瞳を閉じますように。
หลับตาเพื่อประทานพรให้กับลูกสามคาด้วยเถิด
あなたの体を流れる血が
ขอให้เลือดของลูก ไหลเวียนตลอดไปนะ
旅がいつまでも
ขอให้การทางรับรื่นอยู่เสมอและแผนการจะไม่ถูกเปิดเผยตลอดไป
平計略が決して。さようなら、
รอก่อนนะคาคาวาชา
カカワーシャ。
スターピースラジオが本日のニュースをお伝えします。
ข่าวด่วนคุยข่าวตะครอบจักรวาลผู้แถลงข่าวแผนกพัฒนาการตลาด
カンパニー市場開拓部のスポークスマンによると、
องค์กรยืนยันว่าได้เกิดการกบฏของขนาด
無主聖区ツガンニアで
ย่อมได้พื้นที่ของชาวซิงโนเนีย
小規模な反乱が起きたとのこと。
ที่ไร้ผู้ครอบครอง ขณะนี้
現在、
สถานการณ์อยู่ในความควบคุมแล้ว
反乱を起こしたのは
ผู้ก่อกบฏตระกูล
カティカという部族で、
ท้องถนนชาวว่าแคติก้าเผ่าพันธุ์นี้ไม่พอใจกับองค์กรมายาวนาน
この部族は長い間カンパニーに対して不満を抱いており、
และได้สร้างผลกระทบเชิงลบ
市場開拓部の
ที่ร้ายแรงกับงานท้องถิ่นในแผนกการตลาดด้วย
現地での活動にも。
カティカはカンパニー保護下にあるエビキン族に大規模な襲撃を仕掛け、
เผ่าพันธุ์นี้ ได้ก่อเหตุได้โจมตีเผ่าวิกิน ซึ่งอยู่ภายใต้ความคุ้มครององค์กรทำให้ผู้เสียชีวิต
判明しているだけでも6728人が死亡、
6,728 รายสูญหาย
3452 人が行方不明となっています。
3,402 ราย ส่วนผู้บาดเจ็บ ได้มีหน่วยได้การช่วยเหลือการแพทย์หน่วยพยาบาลหน้านี้รับ
負傷者は現在、医療救助組織
ไปเป็นหน้าที่พอแล้ว
トラスポークスマンはこの深刻な人道的災害に
ผู้แถลงข่าวได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งภัยพิบัติมนุษยธรรมที่ร้ายแรงในครั้งนี้
深い哀悼の意を示すとともに、全生還市民に向けて本件に関する重要な最後、彼は
และได้กล่าวสุนทรพจน์สำคัญแก่พลเมืองทั้งดวงดาวอีกด้วย สุดท้ายแล้วเขาได้กล่าวว่า
私たちが生まれながらにして持つ
ค้อนยักษ์แห่งอนุรักษ์จะร่วงหล่นมาเพื่อทุกชีวิต
基本的権利を守るため、
ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย ไม่ว่าเผ่าพันธุ์ใด
生死、
และไม่ว่าความคิดแบบไหน
種族、
เพื่อปกป้องสิทธิ
思想にかかわらず、
ขั้นพื้นฐานในการใช้ชีวิตของพวกเราแล้ว
存護の。
カカワーシャ。
คาคาวาชา ไปแล้วสินะ เวทีแรก
さようなら。
ลาก่อนนะ ขึ้นเวที
よし。
เอาล่ะ นักแสดงพร้อมแล้ว
役者の準備は整った。
ได้เวลาเปิดฉากการแสดงแล้วล่ะ
いよいよショーの始まりだ。この公演は君に捧げよう。
ขอมอบการแสดงนี้แด่นายและหวังว่ามันจะสร้างความทรงจำที่อยากจะลืมเลือนให้กับนายได้นะ
これが君に忘れられない思い出を残してくれ。カカワーシャ。
คาคาวาชา เวทีเปิดม่าน
ああ、そうでした。
จริงสิ ก่อนที่คุณจะไปฉันยังมีคำถามที่ค่อนข้างส่วนตัวอีก
行く前に一つ個人的な質問を。
คำถามหนึ่งด้วย
あなたは
คุณนะอยากทำลายล้างโลกนี้ด้วยมือของคุณจริงหรือเปล่า
本当にこの世界を自らの手で
สมมตินะ แค่สมมุติเฉยๆนะ
仮に、
สมมุติว่าทุกครั้งที่ฉันน่ะทอยลูกเต๋าไปจะมีโอกาสที่ออกมาเป็นผลลัพธ์นี้
あくまでも仮定の話だけど、きっと僕は
อย่างนั้นฉันก็ยินดีที่จะลงพันสักตาสักหน่อย
喜んでかけるだろうね。
ถึง
この人が
คุณอาเฮรอนใช่ไหม
ヨミ？
สวัสดี ฉันฮิมิโกะผู้บังคับควบคุมการรถไฟแห่งอัสตราเบดด้วยค่ะ
はじめまして。私は姫子。はじめまして。
สวัสดีฉันมาเซเวนทีน
うちは美月なのか。
ส่วนมอนสไวเวอร์
彼とは知り合いだろうし、
คงไม่ต้องแนะนำแล้วล่ะ คุณคงรู้จักแล้วแน่เรา
紹介はいらないよね。
ฝากด้วยนะครับคุณอาเฮรอน
はじめまして。
สวัสดีค่ะ
誰も
ดูเหมือนทุกคนจะไม่แปลกใจกับการปรากฏครั้งนี้ของฉัน
私が現れたことに驚
ベルトが一緒に行動すると決めたってことは、
เลยนะ ในเมื่อเวลตัดสินใจว่าร่วมทางไปกับคุณ
あんたを信頼してるってことだもの。
นั่นแปลว่าเขาเชื่อใจคุณไง พวกเราก็เชื่อใจในการตัดสินใจของเขาด้วยเช่นกัน
私たちも同じように。
ความสัมพันธ์แบบนี้พวกคุณช่างน่า
あなたたちの関係は本当に羨ましいわ。
อิจฉาจริงเลยเปล่า
ヨミさんは危険分子ではないし、
คุณไอเฮรอนน่ะไม่ใช่คนอันตรายหรอก
星球列車に敵意を持っているわけでも。
แต่ไม่มีเจตนาร้ายกับอัสตอร์เป็ดด้วย
アベンチュリンさんは
ข้อกล่าวหาของเวทลายก่อนหน้านี้ก็เป็นแค่คำพูดข้างเดียวเท่านั้นแหละ
彼女を一方的にこれからも協力を続けるなら、
ดังนั้นก่อนที่พวกเราจะร่วมมือกันต่อไปนี้เขามีหน้าที่ต้องให้คำอธิบายอย่างสมเหตุสมผลแล้วกันนะ
彼には納得のいく説明をしてもらう必要がある。
それって
นายคิดจะสร้างสถานการณ์ให้กับ
三者が顔を合わせる場を作りたいってこと？
ทั้งสามฝ่ายมาร่วมมือตัวกันงั้นเหรอ
アベンチュリンさんの行動の裏には、
เบื้องหลังของการทำทวินนะต้องมีตรรกะที่ลึกซึ้งกว่านี้แน่
もっと深いロジックがあるはずだ。
ฉันเดาว่าเขาคงต้องรู้ความลับของเพนคอนนี่มาแต่แรกแน่และวางแผนเพื่อเปิดเผยมันอยู่ตลอดแน่นอน
きっと彼は最初からピノコニーの秘密に気づいていて、こうなった以上、
ถ้าแบบนี้ไปการที่แอสเตอร์เป็ดอยู่ในส่วนหนึ่งในนั้น
彼の計画の中で星球列車がどの位置にいるのかが重要になる。
พวกเขานี้
最悪の場合、
หนึ่งหนึ่งนี้
俺たちを利用してとんでもないことをしでかそうとするかもしれない。
ในส่วนไหนของแผนการของเขามันก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลยในกรณีสถานการณ์เลวร้าย เขาอาจจะใช้พวกเราทำเรื่องที่ไม่ควรทำก็ได้
そこまで事態が発展した場合を考えると、
สมมุติว่าสถานการณ์นี้ไปถึงขั้นนี้แล้ว การได้พันธมิตรที่เพิ่มอีกคนหนึ่งก็เท่ากับว่าได้หลักประกันเพิ่มอีกยอดหนึ่งว่ายอด
味方は一人でも多い方がいい。ピノコニーには様々な勢力が林立しているから、
เขาเป็นคอนนี่มันมาเรียงรายกับป่าไม้
状況はベロブルグや
เรียกว่าสถานการณ์นี้ซับซ้อนกว่าที่เบลบอกและเซนโจมากทีเดียว
泉州よりも複雑だ。
ถ้าเราบางที ตัวเอกก็มี ไว้ตอนนี้แหละ
また変なこと言って。
นี่พูดอะไรแปลกนะแต่ท่าทางดูไม่เบาเลยแฮะไม่ว่ายังไงพวกเราก็
でもその勢いはいいね。
ละเลยต่อความปลอดภัยคนนี้ไม่ได้ขาดเลยนะ
いずれにしてもピノコニー。
時計屋の謎を解き明かすには
พวกเราต้องการข้อมูลในมือองค์กรเพื่อแก้ไขปริศนาของช่างนาฬิกา
カンパニーの持っている情報が必要になるわ。
ถึงแม้ข้างหน้าจะมีอันตรายรอบด้านแต่คนเรา
たとえあちこちに危険が潜んでいたとしても、
การได้เผชิญหน้ากับอุปสรรค นี่สินะเป็นการบุกเบิกว่าไหมล่ะ
それに立ち向かうのが開拓よね。
意義はないようだ。
ดูเหมือนจะไม่มีข้อโต้แย้งนะถ้างั้นคุณอเฮรอน
それで、ヨミさんを。
もちろん同行させても。
ฉันจะไปด้วยอยู่แล้วนะ
じゃあ出発しよ
งั้นพวกเราก็ทางกันเถอะว่าแต่ต้องไปหาเขาที่ไหนล่ะ
う。でもどこに行けばあいつに会える？
焦らなくても大丈夫よ。
ไม่ต้องรีบร้อนไปถ้ามีคนวางแผนไว้แล้วจริงเขาคงพยายามทุกวิถีทาง
本当に何か画策してる人がいるなら、その人物は
เพื่อเผชิญหน้ากับพวกเราเข้าร่วมแน่อย่างแน่นอนคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายทุกท่าน
きっとどうにかして。
การแสดงที่น่าทึ่งของและยิ่งใหญ่ที่สุดในบริษัทของ penacony กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว องค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานณสวนสนุกฮอกสตูดิโอ ดูสิ
ほらね、役者と観客の両方が会場に来なかったら、
ถ้านักแสดงผู้ชมนำไปร่วมงานสิ่งที่อันตรายเตรียมการไว้มากมายเลยก็เสียเปล่านะสิ
アベンチュリンさんの仕掛けが無駄になってしまうでしょ。
行こう、
ออกทางกันเถอะทุกคนได้เวลาที่เราเดินตามเส้นทางการบุกเบิกแล้ว
みんな。開拓の道を貫く時が来た。
วันนี้เราขอจบไปครั้งนี้ก่อนนะสำหรับตอนต่อไปครั้งนี้พวกเราจะไปเชิญหน้ากับอินทรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ